สวัสดีครับ วันนี้ก็พามา ชม พระผง หลวงปู่หมุนนะครับ รุ่น ดวงเศรษฐี หลวงปู่หมุน รุ่นดวงเศรษฐีนะครับ วัดเย้ยปราสาทนะครับ ออกจากวัดเย้ยปราสาทนะครับอำเภอหนองกี่นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ จัดสร้าง สวยงามมากนะครับ รุ่นนี้นะครับหลวงปู่หมุน รุ่นดวงเศรษฐีนะครับ เป็นพระเกจิดัง นะครับ หลวงปู่หมุน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ